สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกุญแจสำรอง บี เอ็ม Series หก หกสี่ห้า ซี ไอ หรือว่า e63 นะครับ อันนี้ของเก่าลูกค้าตัวนี้คือตัวที่โปรแกรมใหม่ โปรแกรมกุญแจชิปกับรีโมทเรียบร้อยแล้ว test ระบบก่อนส่งงานลูกค้า เปิดท้ายนะครับ กดค้างไว้ ล็อกรถนะครับ กดล็อก กดล็อก ก็ล็อก กดล็อก สตาร์ทนะ
แล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งมีการเผาเพื่อทำการเกษตร อย่างไรก็ตามยูเนสกาได้เล็ง
ระบบเรียบร้อยครับ รีโมทใช้ได้ สตาร์ทได้ ทำเพิ่มหรือหายหมดติดต่อได้นะครับ รุ่นนี้ บริการถึงที่รอรับได้เลยครับ